ชูวิทย์เปิดหน้านอมินีกลุ่มทุนจีนธุรกิจสีเทาเตรียมมอบเอกสารเส้นทางการเงินตู้ห่าวให้ผบ.ตร.ชูวิทย์เปิดหน้านอมินีกลุ่มทุนจีนธุรกิจสีเทาพรุ่งนี้เตรียมนำเอกสารเส้นทางการเงินที่ชัดที่สุดของตู้ห่าวส่งให้ผบ.ตร.และรองทั้งสองหวังคงไม่แกล้งงงเหมือนปปส.ที่ทำท่าขึงขังตอนไปตรวจเครื่องบินแต่แปะกระดาษไว้แค่สามแผ่นนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตหัวหน้าพรรคการเมืองและนักธุรกิจชื่อดังโพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุว่าทุนจีนสีเทาและนอมินีการทำงานของบรรดามาเฟียจีนต้องมีนอมินีเป็นตัวแทนออกหน้าเสมอ นายตู้ห่าวมีนางพัชรินทร์นายโทนี่มีนายน้อยนายหลินหลงใช้เครื่องแบบทหารอวดอ้างเบื้องสูงร่วมสมาคมเถื่อนถ่ายรูปบรรดาข้าราชการหน่วยงานรัฐทั้งหมดใช้วิธีการหลายรูปแบบที่ผิดกฎหมายหลอกลวงคนจีนด้วยกันโดยใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพวกจีนเทาเหล่านี้จะไม่สามารถทำได้หากประเทศนั้นมีระบบราชการที่เข้มแข็งจ่ายเคลียร์คอร์รัปชันไม่ได้เช่นสิงคโปร์พวกนี้ไม่กล้าแย้มเข้าไปแต่เขมรพม่าลาวไทยจีนเทาจะออกอาละวาดตั้งแก๊งพนันออนไลน์คอลเซ็นเตอร์บ่อนการพนันผับบาร์ไปจนถึงยาเสพติดเมื่อได้เงินก็มาฟอกตำรวจไปจับขยายผลพบบ้านหรูหลังละห้าสิบล้านถึงหลายร้อยล้านซื้อกันยกหมู่บ้านหรือซื้อคอนโดหรูยกชั้นด้วยเงินสดคนไทยเลยกลายเป็นชนส่วนน้อยในชุมชนเงินจีนเทาผ่านกระบวนการฟอกเงินเช่นนายตู้ห่าวมีที่ดินเป็นร้อยแปลงทั้งกรุงเทพภูเก็ตขยายกิจการใหญ่โตโดยการช่วยเหลือของตำรวจใหญ่ในอดีตชื่อย่อปอปราและชอชิงทั้งสมยอมเต็มใจเพราะอยู่ในไหใบเดียวกันบ้างก็ได้หุ่นลมบ้างก็ได้ส่วนแบ่งหรือจีนเทาบางกลุ่มใช้วิธีการเช่านอมินีตัวแทนผ่านการช่วยเหลือของสำนักงานกฎหมายบางแห่งที่หากินกับคนจีนโดยเฉพาะโดยมีอัตราตามนี้ หนึ่ง ค่าจดทะเบียนบริษัทร่วมทุนในประเทศไทย สามหมื่นห้าพัน บาท สอง ค่าธรรมเนียมของรัฐ หกพันห้าร้อย บาท สาม ค่าร่างและจดทะเบียนข้อบังคับบริษัท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สี่ ค่าดำเนินการโอนหุ้นลอยให้นอมินีไทยโอนหุ้นลอยไว้กันหนี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้า ค่าเช่านอมินี สี่หมื่น บาทต่อคนต่อปี อัตราเหล่านี้ไม่ได้ยกเมฆดูเอกสารภาษาจีนในคอมเมนต์เรื่องของจีนเทาและหลักฐานจะแถลงข่าวภายในอาทิตย์นี้เพื่ออัปเดตให้สังคมทราบว่าหน่วยงานรัฐไหนแกล้งหลับหูหลับตาลักหลับช่วยเหลือรับผลประโยชน์พรุ่งนี้จะนำเอกสารเส้นทางการเงินที่ชัดที่สุดของตู้ห่าวเพิ่งดึงข้อมูลการเงินมาจากระบบคลาวด์สดๆร้อนๆขอส่งให้ผบ.ตร.และรองทั้งสองคงไม่แกล้งงงทำตัวภาวะพะวงคิดกังขาเหมือนปปส.หลังจากผมเปิดเผยเรื่องที่ปรึกษาพัวพันกันเหนียวแน่นเหมือนไข่ลูกเขยกระทรวงยุติธรรมของท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินมีเรื่องทำแม่งทำแม่งของหน่วยงานปปส.
ที่ทำท่าขึงขังตอนไปตรวจเครื่องบินแต่แปะกระดาษไว้แค่สามแผ่นต้องให้รองผบ.ตร.ทั้งสองไปตรวจซ้ำอีกพูดจริงๆผมหวั่นใจกลัวเสียของครับท่านรัฐมนตรี